เอาขาลงทีละหัน เออ ลวกจิ้ม ว่าสิซอยจุสูบ่ไหว <laughs> สูบ่ไหวแล้วครับผม ได้ลวกจิ้ม จากหนึ่งผลงานเพลง มานะกินข้าว ไม่ไปรับน้ำตังเหรอ
รับรับรับลูกมันลูกไก่ ผมเพชร สูตรเบาเล็ก
คมเผ็ดเนาะ
ผมนี่สาวอึ้งสูได้ แต่ว่าเพชรนี่สูไปได้จ้ะ
น้ำล้วน
คนคนง่าย
ยุ่ง
อืม
ผัก อืมผักเขาคือหลายเลย
ไม่
ไม่ไปออมเนอะ
อ้อมยัง แกงบักอือ
นะ
แกงฟักทอง
กินอยู่บ่เขา ลูกซื้อหนึ่งทอดกินเนี่ยกลายเป็นแหยงไปเลยเว้ย <laughs> อย่าห้าวอย่าห้าว ห้าวไม่ไหว แหยงเลยนะขนาดสุกยังแหยง
คนคือเนี่ย จะพักอีหยังอีหยังนะ มันนี่ไปตลาดผักก็ได้หลาย ชอบมังโลด มือไหนผักหลายลาอึงไปตลาดพี่น้องไหนบ่าวเล็กที่ผักกินได้หลาย คือซื้อตลาดนัดบ่ไหวนะจ๊ะซื้อบ่ได้ตลาดนัด ผมก็ซื้อตลาดใหญ่ พริกสิบบาท ผู้ผู้ผู้กินเผ็ดคือบ่าวเล็กนี่กับใส่กับภาษาใจแล้วตำบักหุ่ง แล้วอื่นก็ค่อยไปซื้อตลาดใหญ่เอาเทื่อละครึ่งโลเทื่อละโล ที่เด็ดไปบางหันก็ครึ่งโลเนาะจ้ะซื้อมาโลนึงก็หลายเกินไปก็ สองสามมื้อไปที่หนึ่ง เอาติดมือ คนเป็ดเป๊ะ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 ห่องหาคน
เป็ดบ่
อืม
เออเป็นตาสั่ง <coughs> เป็ดปักกิ่งหน่อย โอ้หมวมเขา
อืมอืม ทำมาแรงมากกับวนกันพี่น้อง ไก่ใหญ่ก็ไก่หน่อย ขังใจน้ำกัน สุดตีแล้ว ถึงไม้เรียว ถึงไม้เรียวอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะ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  มีอยู่นะโยนไปก็ไปเก็บเอา เลย เอามันไปข้างนอกเอาไปข้างนอก
มันก็ขี้ เลอะเอา
พูดพูด ผ่านเพิ่นในล่างเนาะขี้แล้วเอา
โยนลงไป แมว
ให้น้ำมาอีกเนี่ยลูกอ่ะ ขวดเก่าไปให้ก็ได้ หรือมีอีก